จังหวัดปัตตานีเปิดนิทรรศการโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ แปด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่บริเวณลานศิลปวัฒนธรรมหน้าศาลากลางจังหวัดปัตตานี นายสมนึกพรหมเขียว รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานเปิดนิทรรศการโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ แปด เฉลิมพระเกียรติ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีที่ทรงเป็นดังแสงนำใจและทรงเป็นแบบอย่างในการรักษาสุขภาพ และการออกกำลังกาย กิจกรรมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติมีการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้รับความรู้ในพระราชกรณียกิจของทั้งสองพระองค์ รวมถึงการดูแลส่งเสริมสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรก ซึ่งปัจจุบันทั่วโลกมีผู้ป่วยเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดและหัวใจราว สิบหกจุดเจ็ด ล้านรายต่อปี ในจำนวนนี้เกิดจากโรคหลอดเลือดสมองประมาณ ห้าจุดห้า ล้านราย และในประเทศไทยพบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ รายต่อแสนราย ถือเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆรองจากอุบัติเหตุและโรคมะเร็ง จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมชมนิทรรศการได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ครับ